ดูด
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว
เพื่อนมาทำไมอ่ะมาทำไมอ่ะมาไปดิได้ ล็อกพี่โบเต้ล็อกมันต่อดิ คลิปคลิปนี้น่าจะบันเทิง
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอยู่ในช่องโปเต้กอดซ่านะวันนี้ผมจะมาอัดคลิปล่าค่าหัวนะทุกคนก็ วันนี้ล่าค่าหัวผมจะทำให้เต็มที่แล้ว <laughs> โอเค เปิดมาจะมีหน้านูบนะครับเดี๋ยวผมมีคนในแคนคอยช่วยด้วยเผื่อแบบมีพวกลุมไง ถึงไม่มีพวกลุมก็จัดอยู่แล้วทุกคน เพราะผมเป็นเทพเกินไงอ่ะเชื่อปะเดี๋ยวมันจะออกแล้วพี่ผมเข้ามามันจะออกเชื่อปะ
โปเต้ตรงนี้สองตัวโปเต้
มันลุมนี่ว่าแน่นอน
แตกหนึ่ง
ไอตัวนั้นมันโนเลเวลนะพี่ แต่คนนี้น่าจะได้มั้ง เฮ้ย
บุดดาบุดดาโนมิเหรอ
ไปไหนวะ ขึ้นฟ้าไปแล้ว
ฟ้าบนฟ้ามันหนีขึ้นฟ้า หนีเก่งจัดจัดตัวนี้
มาเจอ ห้าจุดห้า ล้านด้วย เอาเดี๋ยว ห้าจุดห้า ล้านนั่งเลยโดนแล้วนะ
ดูดอยู่
มันจะบอกว่าเราอยู่ทีมเมอร์ เออเพื่อนมันมาน่ะเพื่อนมาแล้วน่ะสี่ล้านน่ะ เดี๋ยวจัดเอง
เอาเซิร์ฟปิง
ปิงเหรอ ไม่ปิงนะ เกือบโดนแล้วบอลกินกิ ป้อง สี่ล้านเกือบแตก ป้อง แตกสี่ล้านแตก เอ้าไม่ใช่นี่หว่าฟรีห้าล้าน
เหลือสี่ล้านอ่ะผลไฟอ่ะ
เอาแม่งเลย ลัดโอ้ยไม่โดน เอาเอา เอ็ก ดี เอ็ก ดี ดีกว่า เดี๋ยวอยากให้มันเอาได้นะพี่เดี๋ยวมันเลือดเพิ่ม งานเข้าแล้ว พี่ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายพี่อยู่ด้านหลัง นี่ไงเอาไอ้ตัวนี้ดิ
ไม่ถึงอ่ะบอลบอลไปช้าเกิน ฮะเพราะขี้ลุม เราให้ไหนขี้ลุม
โอ้ยผลไฟน่ารำคาญ
ก็ไม่ได้กลัว ไม่โดนอีกแล้วมันหนีเก่งเกินปล่อยปล่อยปล่อยไหมปล่อยไหม
ไม่ปล่อยดิ ขนาดนี้แล้ว
มันไม่ in combat ปกติแต่มัน refresh ทัน
พี่ติดอยู่พี่ติดอยู่พี่ติดอยู่
ใช่เหรออ๋อผมติดละ
จับโดนจับโดนจับโดน
ไม่ทันหรอกมันวิ่งหนีไว ผลนักดาโคตรเสียเปรียบผลไฟอะบอกเลย เนี่ยโดนละ
เรื่องมาซ้อนตัวหนึ่งมาซ้อนตัวหนึ่ง
แล้วแดงแล้วแดงสตานสตาน ต้องตันแล้วแหละโอ้ไม่มีใครสตันเลย
โอ้มันมีซ้อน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 
มันจะซ้อนหรือมันจะลาดวะน่ะ แตกโดนนะโอ้ไม่โดน ต้องได้ต้องได้ ข้าวังข้า
แตก
ไม่ได้ผมไม่ได้ไม่เป็นไรอ๋ออ๋อเนี่ยว่ะ
เอาไว้ห้าล้านเดี๋ยวห้าล้านมันเหลี่ยมเลอะ
อ่าแต่ผมได้มาแล้วคิวหนึ่ง ฮะห้าล้านมันเบคอน ควรท้อนะ <laughs> ขี้เกียจล่า มันมันหนีอ่ะเฮ้ย มันหนีเพราะเราลุมไง
โอ้ยเขาออร่าดาบอ่ะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย กูทำอะไรวะเนี่ย
โอ้มันเข้ามันเข้าโดฟาวะไม่เข้าเลย เข้า safe zone อ่อน
ไม่มันอ่อนเพราะว่าเราลุมพี่ มันก็จะบอกว่าเราทีม มีเยอะเลย พี่ไม่ต้องมาแล้วโซโล่เอง <laughs>
แบ่งที่มันไปได้บางทีอะ ที่ถึงหนวดดำมันเนี่ยก็พี่เคลื่อนที่ช้ามันอึดอัดมากเลย
ใช่เหรอ <laughs> เฮ้ยผลกาวิตี้คู่เลยงานเข้าแล้วถ้ามันล็อกผมได้คนนึงนี่จบเลยนะสวัสดีป่ะ
โอ้บอลเก่งกี่อันเบลเลอร์เลย
ปิด พี วี พี อีกคนนึงอ่ะ เฮ้ยคนนี้เปิดเปิดแค่คนเดียว นะขอใช้ชนะไปละกันนะ ได้เวลาตบพวกเบคอน
แม่รอรับแล้ว
อย่าตบพวกเบคอน ยืนต่อยธรรมดาเลยอ่ะยืน เสียเวลา
แตกยัง
แต่แล้ว หมดแล้วมั้งไปเกาะอื่นไป
มันเกิดมันจะเปิด พี พี เอ้ยมันเปิด พี พี แบบว่าเต้
อ่ะก็สวยทางเข้าทางสิเฮ้ย ประมาณนี้แน่ป้องสวัสดีเพื่อนเจอกันอีกแล้วนะรอบสอง
แตกคอมโบชุดเดียวแตกห้ามขยับด้วยแหละ
ไปเถอะ
มันเปิด พี พี แล้วปะ
ไอ้ต้น
เดินด่วนด่วน
มันอยู่ฮอตแอนโคนะ ไอ้คาร์เตอร์ก่อนไหนวะ น้ำแข็งใหญ่หรือว่าน้ำแข็งเล็กอะ
แข็งใหญ่แข็งใหญ่
เออขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน เอาค่าหัวฟรีบ้างนึง เฮ้ยไอตัวนี้มันอึดจังวะพี่เลือดอมตะพี่มันอมตะ เฮ้ย เฮ้ยแม่งโป พี่มันโปมันอมตะ โหลพี่มันโปไอตัวนี้
โหลโหลโหล
มันอมตะแม่งเลือดโคตรเยอะเลย
ดูเลยไหม แค่นี้เจอพวกโป
โอ้ยพี่มันมันเลือดอึดจริงเพราะขนาด
เอาดูนะโป ยูทูบเบอร์สุดไก่เจอโป
ไม่รู้โปรจริงหรือเปล่านะเนี่ยมันโปร เออไม่โปรแล้วโอเคเรียกว่าโปรอาจจะบั๊กก็ได้
นี่เกิดฮอตแอนด์โค
ก็มานะทุกคนผมมาเซิร์ฟที่สองก็เจอห้าล้านนะสามล้านนะทุกคน เดี๋ยวที่เมื่อกี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปิดมาเจอตัวอะไรวะเนี่ย ฮะ
แตก
เบคอนแตก <laughs> คอมโบไม่มีวันขยับ ไปเถอะ
ไม่ชอบสายฟ้าเลยเคลื่อนที่เร็วโคตร
<laughs>
ข้างหน้ามีหนึ่งตัว
เวลถึงกระเป๋า
มึงลงดันในเซิร์ฟวีกันไม่เป็นเหรอวะ
เอาละ
จริงเขาแบบปะย้อนหนีดันไปแล้ว
ติดติด เลือดแดงแจ๋น่ะ มันจะหนีออกด้านนอกอีกแล้วน่ะ หนีออกไปแล้ว
จะไปทำอะไรกัน
โอ้ยหนีโคตรไวเลยพี่คนเนี้ย ใช้ผลน้ำแข็งอีกโอ้
ปาบอลมาไปจังหวะนี้
เจริญ
ทางนี้มันหนีไม่ได้แล้วมันไปได้แค่ทางนั้นน่ะ
โอ้มันหายในคอมแบทแล้ว
ไม่มีตัวหลอกไก่
มันรีเป็นมั้งมัน พี วี พี หลบเป็นด้วยมั้ง นะมันจะรีอะน่ะ
เฮ้ยไม่ไม่เดี๋ยวมันรีตัวมันจะมาเกิดก่อนนี้เว้ยปล่อยมันไปปล่อยมันไป แล้วเราก็เปิดมันเลยฮะตรงเซตสปาวเนี่ยมามารออยู่มาดีมาเลย
เฮ้ยเพื่อนมาเต็มเลยโอ้โหพี่
อะไรนะ
เพื่อนมันมาเต็มเลยพี่ในดันมันลงมาหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยเชี่ยเอ้ยเอาไงดีอะ
ไปมันดีรออะไรอ่ะ
เอาไหม
แล้วมันประตันผมพี่มันประตันผม
โอ้
ไป
กูด กูด
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยมาทำไมอ่ะมาทำไมอ่ะมาไปดิได้ ล็อกที่บอเต้ล็อกมันต่อดิ ก็แปลกนี่
ปล่อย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  เอาตัวพวกนี้เนี่ย เฮ้ยตัวนี้ได้พี่เอาไปเลยพี่ตามเลยก็ได้ตัวนั้นอ่ะ นั่นแหละจังหวะนี้ก็ ป้อง no level
ตอนนั้นได้ปะ
ยังมันมันหนีเก่งสตันได้แล้วแต่พี่ไม่อยู่อ่ะ หยุดหยุดพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้สี่สองไม่ถือว่าลุม
<laughs> ใช่เหรอ
มันสี่อ่ะดูว่าเห็นเวลาเมื่อกี้แม่งสี่คนอ่ะ
<laughs>
พวกเรามีอยู่กี่คนดูดูดิสองคน โอ้โหน้ำตาลินเลยทีเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย skill พี่พร้อมมาแล้วเอามาเอา refresh
พร้อมพร้อมพร้อม
มันไปละเอา refresh ตัวพอไปปิดคลิปไปเฮ้ย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปใครให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าบุย